อีกมือหนึ่งต้องควบคุมม้านะครับแล้วอีกมือนึงก็ฟันอย่างนี้นะครับ ฟันไปฟันมาอย่างนี้ โอ้โหสุดยอดขนาดยังไม่เปิดคมนะครับอันนี้ โอ้โห ขนาดยังไม่เปิดคมยังคมขนาดนี้เลยนะครับ ถ้าเปิดคมมานี่ไม่รู้จะขนาดไหนเลยนะครับ สวัสดีครับโดยในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมจะมา โชว์ดาบอันนี้เฉยๆนะครับ ซึ่งผมชอบมากครับผมก็ได้สั่งทำมานะครับเป็น เหล็กแหนบอย่างดีเลยนะครับชุบแข็งมาอย่างดีนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับอันนี้แค่เป็นใบมีดเฉยๆนะครับ น้ำหนักประมาณเก้ากิโลสองขีดนะครับโอ้ยไม่ใช่เก้าโลสองขีด เก้าขีดสองนั่นนะครับเก้าขีด เก้าขีดยี่สิบกรัมนะครับ โหเก้าโลสองขีดนี่ถือไม่ไหวแน่นอนนะครับซึ่งผมชอบมากครับดาบแบบนี้ เขาเรียกว่าดาบ บางที่ก็เรียกว่าดาบเปอร์เซียนะครับบางที่ก็เรียก ถ้าแต่ถ้าจริงๆเลยเนี่ยเขาเรียกว่าดาบ Shamshir นะครับเป็นต้นกำเนิดมาจากพวกอิสลามนะครับ อิสลามเขาตีนะครับเขาชอบแบบโค้งๆแต่แต่แล้วแต่ความโค้งด้วยนะครับบางช่างบางคนเนี่ยก็ตีโค้งกว่านี้นะครับบางบางคนก็โค้งไม่เท่านี้อะไรอย่างนี้เลยนะครับ ไอ้ดาบแบบนี้เนี่ย มันจะเหมาะกับการอยู่บนหลังม้าหลังอูฐนะครับมันเหมาะกับการฟันเฉือนนะครับมันไม่ได้เหมาะกับการแบบแทงอะไรเหมือนพวกดาบยุโรปที่ตรงๆนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะคล่องตัวสูงนะครับ โดย โดยที่มันดังแล้วก็เผยแพร่ไปทั่วโลก ทั่วโลกยังไม่ทั่วโลกหรอกนะครับตอนนั้น อิสลามเนี่ยก็ใช้ดาบแบบนี้นะครับแล้วก็อยู่บนหลังม้าหลังอูฐนะครับแล้วก็สู้กับกองทัพเปอร์เซียนะครับชนะนะครับกองทัพเปอร์เซียก็เลย เฮ้ยทำไมเราถึงแพ้กองทัพเรายังไกลขนาดนี้นะครับเขาก็เลย ศึกษาดูก็ เห็นว่าเพราะว่าไอ้กองทัพอิสลามเนี่ยใช้ดาบนี้นี่เองนะครับดาบโค้งๆแบบนี้อยู่บนหลังม้าเนี่ยม้าวิ่งไปเนี่ยฟันมือเดียวแบบนี้เนี่ยเฉือนนะครับ แล้วก็ทำให้คนทหารอิสลามที่ขี่ม้าขี่อูฐเนี่ยไม่เสียนั่นนะครับไม่ได้ไม่เสียการทรงตัวนะครับแล้วก็ วิ่งต่อไปได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นเปอร์เซียเนี่ยดาบจะแบบตรงๆนะครับเวลาฟันไปเนี่ยแบบ ปึ๊บแบบนี้เนี่ยจะทำให้แบบ มันหยุดแบบนี้นะครับแล้วมันไม่เฉือนนะครับทำหยุดปุ๊บแบบนี้นี่ม้าวิ่งไปข้างหน้าจะทำให้เราแบบเสียการทรงตัวอาจจะแบบอุ๊บอุ๊บอุ๊บบางทีอาจจะล้มอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าดาบโค้งๆอย่างนี้เนี่ยเฉือนไปแบบฟุบแล้วก็วิ่งไปข้างหน้าต่อได้นะครับ แล้วก็หลังๆเปอร์เซียก็เอาไป ลอกเลียนแบบตีบ้างนะครับแล้วก็ ยุคหลังจากนั้นอีกก็กองทัพมองโกนะครับที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับดาบมองโกส่วนมากเนี่ยโค้งๆอย่างเดียวนะครับบางเล่มก็ยาวบางเล่มก็สั้นนะครับแล้วแต่ด้วยนะครับ ที่เขาอยู่บนหลังม้านะครับกองทัพมองโก ก็ใช้ดาบแบบโค้งๆอย่างเดียวนะครับบางเล่มก็โค้งเท่านี้บางเล่มก็โค้งกว่านี้บางบางเล่มก็สั้นเท่าประมาณนี้ไปนู้นแค่นั้นเองนะครับ ส่วนนี้ผมก็สั่งช่างตีมานะครับแค่ใบดาบแค่นี้เนี่ย สองพัน กว่านะครับ <laughs> ซึ่งมันแพงมากนะครับ เพราะว่าไอ้ผมหาแล้วนะครับช่างหลายคนนะครับเขาไม่ยอมทำให้นะครับเพราะว่าไอ้ตรงโค้งๆตรงนี้เนี่ยมันทำยากนะครับมันชุบแข็งอะไรยากนะครับ อืมแล้วก็ มันจัดทรงค่อนข้างยากนะครับถ้าช่างไม่เก่งเนี่ยมันทำตรงไม่ได้เลยนะครับนี้สันตรง ใบตรงนะครับ ซึ่งถ้าไม่เก่งจริงเนี่ยตรงโค้งๆเนี่ยพอเวลาชุบแข็งเนี่ยมันจะแบบบิดเบี้ยวอะไรอย่างนี้เลยแค่ตอนตีเนี่ยก็ยากแล้วนะครับเวลาชุบแข็งเนี่ยยากกว่านะครับเราจะ ไม่รู้เลยนะครับว่าเวลาชุบแข็งเนี่ยเผาให้มันแดงนะครับทำให้มันอ่อนลงแล้วก็ไปใส่น้ำเย็นให้มันแข็งตัวกระทันหันนะครับทำให้บางทีเนี่ยมันบิดเบี้ยวนะครับต้องมีวิธีโดยเฉพาะด้วยนะครับ เล่มนี้ผมสั่งเฉพาะใบเนี่ยยาวประมาณสามสิบนิ้วนะครับ แล้วก็ด้ามเนี่ยเขาทำมาอย่างนี้เลยแต่ว่ายังไม่ได้ ทำด้ามไม้อะไรนะครับแล้วก็ทำฝักนะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จเนี่ยผมจะเอามาโชว์อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันสวยงามมากผมชอบมากนะครับดาบทรงนี้ มันหนักเก้าขีดกว่านะครับฟัน เหมาะกับการใช้มือเดียวนะครับไอ้ดาบพวกนี้ เพราะถ้าใช้สองมือเนี่ยเวลาขี่บนหลังม้าเนี่ยใช้สองมือแบบนี้ไม่ได้นะครับอีกมือหนึ่งต้องควบคุมม้านะครับแล้วอีกมือนึงก็ฟันอย่างนี้นะครับ ฟันไปฟันมาอย่างนี้ เหมาะกับการฟันเฉือนนะครับไอ้ดาบพวกนี้ ซึ่งผมชอบมาก แล้วเดี๋ยวผมก็จะให้ พ่อผมเนี่ยทำพวกด้ามพวกฝักอะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ผมจะตกแต่งให้มันสวยงามนะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับ ซึ่งสวยงามสุดๆนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยเหล็กแหนบแข็งแรงมากนะครับแต่ว่ายังไม่เปิดคมนะครับมันยังไม่คมมากแต่ว่าชุบแข็งมาแล้วนะครับ ผมก็ให้ช่างทำแค่นี้นะครับเดี๋ยวพวกเปิดคมพวกอะไรพวกนี้เนี่ยผมทำเองนะครับเพราะถ้าช่างทำเสร็จเนี่ยโอ้โห แพงแน่นอนนะครับไม่น่าต่ำกว่า ห้าพัน นะครับเท่าที่คิดนะครับแค่ใบ สองพัน กว่านะครับยังต้องพวกด้ามพวกอะไรพวกนี้อีกนะครับแพงแน่แล้วก็มันโค้งๆแบบนี้เนี่ยจะทำไอ้ฝักค่อนข้างจะยากเลยนะครับ อืม นี่ขี่ม้าก็ฟันอย่างนี้นะครับวุบเฉือนแต่ถ้าเป็นดาบพวกยุโรปเนี่ยตรงๆนะครับแล้วก็น้ำหนักเยอะกว่านี้นะครับมันเหมาะกับกองทัพที่เดินด้วยเท้านะครับแล้วก็แบบถือโล่แล้วก็แทงแทงไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับแล้วก็ฟันด้วยความ ความแข็งแรงนะครับ แต่มันหนักนะครับแต่อันนี้เนี่ยมัน ไม่ค่อยหนักแต่ถ้าเล่มนี้เนี่ยหนักนะครับแต่จริงๆไม่รู้ว่าหนักขนาดไหนนะครับพวกดาบ สมัยก่อนแต่ผมว่าก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าทหารตอนนั้นมันแข็งแรงนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ฝึกดาบอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าอันนี้ฟันมือเดียวก็พอฟันได้นะครับหนักเกือบกิโลนะครับฟันปุ๊บอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าไอ้ด้ามยังทำไม่เสร็จครับถ้าทำเสร็จนี่มันจะเท่มันจะแบบ ง่ายกว่านี้นะครับอันนี้ฟันแรงๆเนี่ยยังเจ็บมืออยู่เพราะผมเอาแค่กล่องกระดาษมาพันจับแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จเนี่ยผมจะมาทดสอบให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไอ้ดาบเล่มนี้ เอามาทดสอบด้วยแล้วก็เอามาแบบ ฟันพวกต้นกล้วยต้นไม้ไผ่ที่ ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าดาบพวกนี้มันไม่เหมาะกับการอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็สวยงามแล้วก็มีราคาแพงด้วยนะครับไม่ค่อยอยากเอาไปเสี่ยงอย่างนั้นนะครับอืม นี่เลยดาบ Shamshir นะครับยาวสวยงามดี ไม่รู้ว่าไอ้ดาบพวกนี้เขาถือตั้งท่าเท่ๆยังไงนะครับ อย่างนี้หรือเปล่านะครับ โดยดาบเล่มนี้เนี่ยความหนาเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้ามิลแน่นอนนะครับความหนาจากตรงนี้ก็มันก็เลียวมาจนถึงตรงปลายครับเล็กลงเล็กลง ความกว้างนี่ก็น่าจะสัก ประมาณนิ้วกว่าได้นะครับแล้วก็บางทีก็จะสักสองนิ้วนะครับตรงปลายๆตรงนี้ ทีนี้เขาขัดขาวมานะครับเวลาเสร็จเนี่ยผมจะทำให้เงาวับไปเลยนะครับแบบว่าสวยงามสุดๆไปเลยนะครับ ด้ามเนี่ยคิดว่าน่าจะทำไม้ประกบนะครับอืม ซึ่งก็สวยดีนะครับ อันนี้มาโชว์เฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับ นี่เลย เป็นดาบของพวก กองทัพอิสลามในยุคโบราณนะครับพอหลังๆก็แพร่แพร่หลายไปทั่วโลกนะครับ แต่ดาบไทยก็จะไม่โค้งเท่านี้นะครับ แล้วก็ซามูไรก็ไม่โค้งเท่านี้นะครับ แล้วก็ยิ่งดาบยุโรปนี่ตรงเด๊ะเลยนะครับ ผมจะลองชั่งกิโลให้ทุกคนดูนะครับว่ามันหนักเท่าไหร่นะครับหนักกิโลกันแน่นะครับเล่มนี้ นี่เลยนะครับกิโล วางมีดไปวางดาบไปนะครับ อืม ในดาบเล่มนี้เนี่ย วางอย่างนั้นไม่ได้เลยนะครับนี่เลย เก้าขีด เก้าขีด กับอีกสองนะครับ เก้าขีดกับอีก ยี่สิบกรัมนะครับ วางแบบนี้ไม่ได้นะครับไอ้ดาบโค้งๆแบบนี้พอวางแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบอย่างนี้นะครับ โอ้ยที่ตั้งกิโลไม่ดี ถ้าวางแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบบ อย่างนี้นะครับ มันก็จะมาแนวนี้นะครับเพราะว่าน้ำหนักมัน ตรงโค้งตรงปลายแล้วก็ตรงด้ามครับ วางแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับจะเป็นอย่างนี้ โอเคก็ประมาณนี้เก้าขีดนิดๆนะครับ คลิปนี้ก็ง่ายๆเท่านี้นะครับมาโชว์ใบดาบ Shamshir เฉยๆนะครับหรือว่าเขาเรียกง่ายๆดาบ เปอร์เซียดาบมองโกอะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้าจริงๆคือ เขาเรียกจริงๆคือดาบ Shamshir นะครับ ไว้เสร็จตอนไหนเนี่ยผมก็จะมาโชว์อีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมจะขัดให้เงาทำด้ามทำปลอกอะไรให้เสร็จนะครับเราไปฟันพวกต้นกล้วย แบบนี้เลยนะครับว่ามันจะขาดหรือเปล่านะครับฟันมือเดียวหรือถ้าแบบบางทีหนักเกินก็จะใช้สองมือแบบนี้ฟันก็ได้นะครับ ดูว่ามันจะคมขนาดไหนนะครับ ฟันพวกต้นกล้วยแล้วก็พวกกิ่งไม้ไผ่ เล็กๆบ้างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังไม่เปิดคมนะครับจะลองฟันอันนี้ก่อนเลยนะครับว่า โอ้โหสุดยอดขนาดยังไม่เปิดคมนะครับอันนี้ โอ้โห ขนาดยังไม่เปิดคมยังคมขนาดนี้เลยนะครับ ถ้าเปิดคมมานี่ไม่รู้จะขนาดไหนเลยนะครับ โอ้โหทำไมมันเจ๋งขนาดนี้ล่ะ โอ้โห ทำไมมันสุดยอดจังเลย โอ้โหแจ๋วไปเลย โอ้โหมันเด้งมันเด้ง สุดยอดมากนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดคมเลย เพิ่งจะทำแบบนี้แล้วก็ ชุบแข็งมาจะ เขาขัดขัดแล้วก็ ชุบแข็งแค่นี้นะครับยังไม่ได้เปิดคมอะไรมากนะครับ มันก็ยังคมขนาดนี้นะครับ ถ้าเปิดคมเสร็จมันจะ ขนาดไหนเชียวนะครับโอเคคอยดูตอนต่อไปแล้วกันนะครับตอนเสร็จนะครับไม่รู้อีกกี่เดือนกี่ปีนะครับโอเคลาไปเลยแล้วครับสวัสดีครับ ฟุบ ฟุบ